เปี้ยนชิพเป็นต้น จึงเป็นการส่งเสริมให้ บรรจุกีฬาลีลาศ ในรายการแข่งขันที่สำคัญของประเทศไทย เช่น กีฬาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ และกีฬามหาวิทยาลัย ซึ่งสมาคมกีฬาก็สามารถบริหารจัดการ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กระผมในนามตัวแทนของการกีฬาแห่งประเทศไทย ขอชื่นชม และยินดีที่ทางสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยได้ส่งเสริม และสนับสนุนในทุกๆส่วน เพื่อที่จะให้สมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย ได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่วางไว้ ท้ายนี้ กระผมขออวยพรให้การจัดการแข่งขัน ลีลาศนานาชาติระดับอาชีพ และการแข่งขันกีฬาลีลาศชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านองอาจประภากมล อุปนายกสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย และกรรมการบริษัททรูวิชั่นกรุ๊ปจำกัด ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ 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 ท่านประธาน คณะ คณะกรรมการการจัดการแข่งขันลีลาศ ผู้บริหารสมาคม แขกผู้มีเกียรติ